หนึ่ง สอง
สวัสดีครับ episode นี้ก็จะแตกต่างออกไปจาก episode อื่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวอะไรอีกมากมาย ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับคนรุ่นใหม่หรือ generation ใหม่ คนต้นเรื่องวันนี้นะครับ เป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือชอบถ่ายรูป แล้วก็การชอบถ่ายรูปของเขาเนี่ยทำให้เกิดการเชื่อมกันระหว่าง Hasselblad แล้วก็ผู้คนที่เกี่ยวข้อง The story begins with the young generations. The Hasselblad let me and him met each other to find something different. So the story get it start with the Hasselblad young generation and what they loved and passionate.
ไอ้
ครับผม
อย่างนี้ทีมเพื่อนกันครับคือแบบรู้จักกันก็เพราะรถมอไซค์เนี่ยครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันครับแล้วก็ชอบรถอังกฤษเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
Triumph Speed Twin ครับ Spark Hub 1953ครับ ถ้าเป็นคนไทยเรียกเขาจะเรียกว่าโช้คดุมครับ อ่ะดุมตัวนี้จะมีโช้ค
มีโช้คอยู่ในตัว
อยู่ในตัวครับ
นะหนึ่งสอง
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ภาพผมถ่ายในที่มืดซะส่วนใหญ่ครับ F แคบบ้าง F กว้างบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ครับแต่ว่าผมถ่ายทุก F ครับอาจารย์อะไรเงี้ย จริงครับ ของผมนี่ไกลจริงครับ
หืม นี่เอานี้อันนี้ โอ้ มือโปร HassyPB สักทีทั้งทีนะ
ของครับอาจารย์ แม่โห ไกลแล้ว
เห็นเครื่องบินครบป่ะ
โหครบเลยครับอาจารย์ พูดถึงพี่
เออนั่งอย่างเท่เลยอ่ะนะ
ขายผมทีครับอาจารย์เดี๋ยวผมถือ
เอานี่นะ เออมา
แท็กซี่ให้ครับอาจารย์
แม่ไปเข้าใจใช้
ทีมถ่ายมาที่รถก็ได้นะ
เอานะ โอ้สุด
ผมขอให้อาจารย์แบบว่าขึ้นคล่อมรถคันชมพูเลยก็ได้ครับอาจารย์
จริงอะ ขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตมาด้วยกันมาด้วยกัน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แม่งเด็ดเลย มาใกล้ๆใกล้ๆเลยโอ้โห สุดแน่
F22 Speed 500ครับ หนึ่งสอง
สุด
ครับ
สวยอะเหมือนเราอยู่กับสาวงาม
ครับ มันจะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ใช่ใช่ เส้นมันมีที่มาที่ไปเส้นมันมีความสวยงามของเส้น
ครับ
สวย <laughs> เลนส์มันคมไหม
ครับ
แล้วจังหวะมันได้แสงมันสวย
60 นี่โหเฟี้ยวจัดเลยเฟี้ยวจริงอ่ะพี่ 60
มันมีใบเดียวในโลกอันนี้ให้ครูให้ครูให้ครูให้
มันดูพกพาง่ายเดียว150นี่มันยาวกว่าใครเพื่อนเลย
คล้ายกัน ขาลองนะต้องลองทุกเลน
มีบุญได้ลองครับอาจารย์
เฮ้ย อะไรคนมีฝีมือต้องได้ใช้ของดี
อันนี้น่าจะเข้าแล้วมั้งครับ
อือฮึเข้าแล้วครับเข้าแล้ว เออเออ
โอ้80
ผมพีมครับผม
ไกด์ถอย
คันนี้ก็เป็นรถ Triumph ฮะผลิตตั้งแต่ยุคปี 1950 ของผมจะเป็นปี 1953 ครับ ส่วนใหญ่ผมว่ามันเริ่มจากความชอบมากกว่า จริงๆแล้วก็ต้นแบบก็มาจากพ่อครับ พ่อเขาเล่นมาเราเห็นก็เลยชอบครับถ้าสมมุติว่าเรามีความชอบเนี่ย เรื่องปัจจัยของเงินเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเองครับ เราอดเพื่อมันได้ฮะ <laughs> เพียงแค่เริ่มต้นเราแค่ชอบมันก่อนที่เหลือก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการเองครับ
หลักๆเลยก็ทำรถช่วยพ่ออยู่ที่บ้านครับพ่อผมเป็นช่างทำมาตั้งแต่รุ่นปู่อะไรชอบรถเก่าเพราะว่า detail มันรายละเอียดเยอะดีสวยงามดีหลงไหลกับรถในยุคนั้นครับในเรื่องของตัวรถนะครับราคาไม่แพงขนาดนั้นครับแล้วแต่ปัจจัยหลายอย่างถ้าได้รถมาดีของดีเครื่องดีอะไรเงี้ยครับงบประมาณก็ไม่เยอะแต่ถ้าได้รถมาต้องทำต้องบูรณะค่อนข้างต้องมี budget พอสมควรครับ
คือผมชอบความที่มันแบบมันเป็นตัวเองครับพอเขาได้แต่งแล้วมันเป็นตัวเองอย่างผมเนี่ยครับพี่โฟลองมาส่องดูในถังครับคือดีไซน์ของเขาเนี่ยครับเขาซ่อนโลโก้ไว้ข้างในเนี่ยครับ
อืม เขามีเหตุผลไหมทำไมต้องไปซุกอะไรอยู่ในนั้น
ผมมองว่ามันเป็นดีไซน์ครับเปิดฝาถังมาเห็นโลโก้ครับเนี่ยคือของแท้อะไรประมาณเนี่ยครับอาจารย์เขาเขียนแบบว่า Fiber Glass Work แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็แคลิฟอร์เนียเนี่ยคือมันคือแบบคือในอเมริกาคือเหมือนเขาผมมองเขาก็ใส่ใจนะครับในยุคนั้นเลยถาม
สุดจริงๆอย่างศัพท์เฉพาะอย่างคำว่าหลังแข็งนี่ครูก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยครับอาจารย์มันไม่มีโช้คครับอาจารย์มันคือหลังแข็งแล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
คือมันยิงนี่เลยครับนี่อันนี้คือหลังโช้คครับอาจารย์
อ๋อ
มันจะยุบได้นี่อันนี้คือหลังแข็งครับแต่อันนั้นคืออันนี้
ซ่อนดุมไว้
ใช่ครับ
ซึ่งดุมมาเป็นโช้ค
ใช่ครับ
โอ้โห สุด
นวัตกรรมปี 50 นะครับโช้คเด้งอยู่ข้างในไอ้วงล้อกลมๆเนี่ย ไม่ได้ว่าโอ้โหมันจะขยี้ไปถึงขยี้ไปถึงท้ายสุดแล้วรถพังครับอาจารย์
เออ
ไปไม่ถึงไม่สนุก นอกจากขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคเอ้ย เติมน้ำมันโอเคเลี้ยวเติมน้ำมันอะไรเงี้ยครับจุดหมายเดี๋ยวมันถึงเมื่อไหร่แต่ว่าผมมองว่าไอ้ข้างทางมันสำคัญที่สุดครับ
ระหว่างการเดินทาง
ใช่ครับระหว่างการเดินทางคือมันสำคัญที่สุดผมเนี่ย
ติดมาก
ก็เนี่ยเพื่อนก็จะมีรูประหว่างการไปเที่ยวเนี่ยเก็บภาพความทรงจำไปได้เยอะครับ
แล้วเป็นรูปที่มาจากกล้อง Hasselblad ด้วยนะ
ใช่ กว่าจะได้แฮทก็ขายตัวนู้นขายตัวนี้มาผสมลงนะครับ
นั่นแหละอะไรก็ตามที่ไม่ได้ใช้
ใช่ครับใช่ครับ
มายุบรวมในสิ่งที่เราใช้ดีกว่า
ใช่ครับ ผมซื้อ Black Hat ของอาจารย์ตัวแรกมาเนี่ย
อือฮึ
ตอนนั้นผมมาใส่กับเคียบ
อ่า <laughs> ใช่มีเคียบ
แล้วผมไปให้อาจารย์ ใส่ให้มันลงกับเคียบใช่ไหมอาจารย์
อ่าอ่า
คือที่ผมถ่ายรูปนะครับอาจารย์
อืม
ผมอยากได้ moment ตรงนั้นแบบณตอนนั้นจริงๆครับโดยที่ไม่ต้องรอแล้วผมเห็นภาพแล้วมันเก็บภาพได้ดูแล้วคือแบบลูกผมแบบตื่นเต้นอะอาจารย์
อืม อ่า เออเออเออ
มีภาพออกมาด้วยป๋าอะไรเงี้ยแบบคือเอารูปให้ดูอะไรเงี้ย
อ่า
มันเริ่มจากตรงนั้นมากกว่าแล้วพอคราวนี้อาจารย์
เออเออ
มันกลายเป็นว่าผมอะ คือเหมือนเสพติดอาจารย์คือแบบผมถ่ายตลอดขนาดแค่ตอนเคียบอย่างเดียวอะ
เออ เออ เออ
ตอนผมไปมาเลเซีย
เออ
ผมจำไม่ได้ว่า10กล่องหรือไม่พอครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะให้เขาจำผมได้คือน่าจะเป็นรูปภาพมั้งครับแล้วนะรูปภาพนะ moment ตอนนั้นครับไม่ใช่รูปฟิล์มครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือรูปภาพนะตอนนั้นที่เขาได้ไปครับ
อ่าฮะ
โอเคบางคนอาจจะมองว่าโอเคโพลารอยด์มันแพงครับอาจารย์แต่
อืมอืม
ใช่มันส่วนหนึ่งมันอาจจะแพงครับแต่มันเทียบไม่ได้กับความรู้สึกที่เขาได้ไปนะตอนนั้นนะมันมากกว่า35 บาทมันเยอะครับอาจารย์
เออเออเออมันตีเป็นค่าเงินไม่ได้
ใช่มันตีเป็นค่าเงินไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
แล้วถามว่าทำไมผมถึง happy กับ Hassy อาจารย์
อ่าฮะ
เอาเป็นว่าผมโคตร happy เลยอาจารย์คือมันเป็นรูปโพลารอยด์ที่แบบ มันมาในรูปแบบ mood ที่มันแบบเราต้องการยังไงอะต้องการหน้าชัดหลังเบลอซึ่งโพลารอยด์ไอตัวโพลารอยด์ไอ instant ทั่วไปเนี่ยมันถ่ายเคมันชัดหมดเลยครับ
อืม อืม
กลางคืนมันยิงแฟลชมันเก็บรายละเอียดไม่ได้
อืมอืม
แต่พอเป็นอันนี้คือแบบ คือมันได้ดั่งใจแสงกลางคืน
อ่า
แสงกลางคืนแสงแบบอะไรเนี่ยแสงแบบยิ่งแสงกลางคืนอะสวยมากคือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผมสุดแบบว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
พอผมอยู่กับรถอยู่กับงานผมก็เอา Hassy ถ่ายงานเก็บไว้
อืมอืม
ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อนผมมา
อืม
รุ่นพี่ผมมา คนรู้จักผมมาผมก็ถ่ายรูปผมไม่ได้คิดอะไรนะอาจารย์คือใช่มันอาจจะใช้เงินแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมมองว่ามันเป็นส่วนเล็กน้อยครับอาจารย์
เมื่อเทียบ
ใครแบบมาเจอผมโอ้ยอยากแวะมาหาผมก็อยากถ่ายรูปนะ moment นั้นนะเก็บไว้ให้เขาครับว่าผมก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่เขาแวะมาหาผมที่เขานึกถึงผมอะไรเงี้ยครับมากกว่ามันเอาไว้เก็บ moment นะตอนนั้นจริงๆครับแล้วมันค่อนข้างทำได้ดีครับผมพูดว่าแล้วภาพมันค่อนข้างรายละเอียดดีครับถึง จากตัวแรกโอเคอาจจะยากนิดนึง
อืม
ถามว่าเดี๋ยวไปตรงนี้นะอาจารย์ร่มหน่อยอาจจะยากนิดนึงใช่ไหมอาจารย์
อืมอืม อืมอืม
ที่ว่ามัน อาจจะต้อง shift focus ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ครั้งแรก แต่ในคืนเดียวผมสามารถเล่น shift focus ได้เลยครับภายในคืนเดียวแล้วผมถ่ายกลางคืนอ่ะ f 2.8 กลางคืนแล้วก็ถ่ายแบบเราเพิ่มโฟกัสเข้าไปแบบ เข้าที่เมตรก็เพิ่มไปเมตร2 เมตรกว่า
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยแล้วผมเข้าทุกรูปผมพูดได้ผมเข้าทุกรูปแล้วคือมันสนุกอาจารย์ผมพูดจริงๆนะผมพูดจริงๆคือแบบคือมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ยิ่งเจอไอตัวเลนส์
อืม
fisheye นี่คือแบบโอ้โหแล้วพอจากตอนนั้นอ่ะผมขายเคียบใช่ไหมอาจารย์แล้วผมมาซื้อ
อ่าฮะ อ่า
Hasselblad
อ่า
แล้วผมก็เอาไอ้ back ตัวเดิมไปแล้วเนี่ยอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ให้สลับ back ตัวเก่ากับตัวใหม่มาให้ผมเอาตัวล่าสุดมาให้ผมจบแล้วแรกไอ้ back ตัวเก่าจะลงข้างล่างครับแต่นี้ขึ้นข้างบนครับ แล้วก็เรื่องแสงที่มันรั่วโอ้ผมว่าดีกว่าชุดแรกเยอะครับเพราะว่าผมมองว่าอาจารย์ค่อนข้างใส่ใจเรื่องเพราะว่าผมบอกอาจารย์แสงรั่วอาจารย์มาแก้ คือ มันต้องมีอยู่แล้วครับแบบจังหวะที่เราใส่ถอดใส่ถอดหรือว่าวางไม่ดีอ่ะแต่ผมมันไม่ได้ซีเรียสนะบางทีอ่ะแสงลอดอ่ะมันแค่นิดเดียวครับโอเคบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่
อ่า
perfect ครับแต่คือบางทีโหรูปมัน
มัน moment มันสำคัญกว่าความ perfect อีก
ใช่ครับคือจังหวะที่ว่าเรารีบใส่ครับบางทีครับรีบใส่รีบถอดรีบใส่รีบถอดมันไม่เหมือนกับ
เออ
back original หรอกครับ back ฟิล์มอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันอาจจะมีรั่วบ้างแต่โอเคพอมันแก้พอมันถูกแก้ในรอบตัวเนี้ยนะครับผมพูดได้เลยว่ามันโอ้โหแทบจะ 100% ที่แบบมันค่อนข้าง perfect อะไรเงี้ยครับ
เรื่องการใช้งานอย่างอื่น shift focus อะไรเงี้ย spacer เป็นยังไง
คือถ่ายแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ เข้าปุ๊บกดถ่ายเข้าปุ๊บกดถ่ายคือแบบมันง่ายง่ายจริงง่ายจริงๆครับอาจารย์
กับ spacer นี่นะ
ใช่ครับการ spacer คือแบบพอมาเจอ spacer นี่แบบทำรู้สึกแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีบ้างที่แบบพอเราจะมาถ่ายฟิล์มผมก็ลืมเอาออก <laughs> แต่ว่าโอเคแต่แบบแต่คือผมใส่อันเนี้ยจนผมใส่ลืมครับอาจารย์บางทีอ่ะ
ลืมไปว่าใส่
คือเหมือนว่าผมใส่แต่ back เนี่ยทิ้งไว้อยู่ที่ร้านตลอดครับเพราะว่าณ
อ่าฮะ อ่าฮะ
moment ที่คนมานะตอนนั้นอ่ะ
เออ
ผมจะถ่ายเนี่ยถ้าส่วนใหญ่ครับมันก็ต้องพูดนะว่ามันไม่มีไม่ได้สำหรับคนที่แบบมี
อืม อืม
Hasselblad ผมมองว่า
มันเป็นเรื่องของความสุขที่เราให้คนอื่นเขา
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> แล้วเขาก็ประทับใจแล้วก็มีความสุขกับเรา
ใช่ มันไม่ใช่ว่าให้คนอื่นอย่างเดียวอาจารย์มันเป็นรูป
อ่าฮะ
moment ที่เราเก็บแบบเก็บของเรานะตอนนั้น
คนในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ใจเรา
คือแบบ
หวังว่าผู้ชมคงจะเข้าใจในแบบที่เราเล่าเรื่องแล้วก็มีความสุขในแบบที่เราเป็น
ใช่ใช่ คือ ผมว่าต้องมาลองใช้เดี๋ยวจะรู้ครับว่าที่ผมถ่ายเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงครับเพราะว่ามันสนุกครับไม่ใช่ว่าผมถ่ายเล่นแบบถ่ายแบบรูปสเปซสปะอะไรอย่างนี้นะอาจารย์ <laughs> คือผมถ่ายเก็บนะ moment นะตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ
เป็นแรงบันดาลใจเลยนะที่ดีมากๆเลยสำหรับแบบทุกๆคนที่
ผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากกว่าที่แบบ พามาเจอไอ้ตัวแฮทตัวนี้แฮซี่ตัวเนี้ยครับอาจารย์
<laughs> ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราเล่าสู่ผู้ชมแล้วก็ผ่านเรื่องราวของพวกเราขอบคุณที่ติดตามนะ
หวังว่าทุกคนจะชอบมันครับแต่ผมพูดได้เลยว่าถ้า ลองเปิดใจหน่อยครับผมว่ามันโอเคครับ
ขอบคุณมากๆพี่อาขอบพระคุณครับขอบคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ ขอบคุณ